จากหน้าไพ่นะ มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบ 12 ราศีนะ เด่นๆมีเป็นมังกรนะ Devil นะ มีเป็น The Lover นะ มีราศีตุล Justice นะ แล้วก็ธนูนะ Temperance นะ จากหน้าไพ่นะ10ถ้วยเลยนะ ในตอนนี้นะ ก็เรียกว่า เขาน่าจะ10ถ้วยนะ6ไม้ Temperance นะ น่าจะอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ คนนี้นะ มีประเด็นอยู่นะ8ดาบนะ มีการบล็อกปิดกั้นตัวเองนะ ตัวเขาก็ได้นะ10ถ้วยนี่คือ เรียกว่าเวลานึกถึงคุณนะ เขานึกถึงช่วงที่เคย นะรักกันหรือว่ามีความสุขด้วยกันเลยนะ เต็มที่เลยนะ ก็มีความ สมหวังนะ อยากเอาชนะใจอีกครั้งนะ อยากจะได้กลับมาเหมือนเดิมนะ Temperance นะ ก็คนนี้ราศีธนูนะ หรือไม่ก็มีความเป็นธาตุน้ำอยู่นะ แล้วก็ Temperance ก็คือเขาน่าจะยอมลด นะถอยลงครึ่งหนึ่งให้คุณแล้วนะ ปรับ balance สมดุลนะ กลับมาเยียวยานะ ในช่วงนี้นะ มีความรู้สึกประนีประนอม ยอมอ่อนข้อให้นะ แต่ยังมีความมีอีโก้อยู่นะ6ไม้นะ ยังเชิดอยู่นะ แต่ใจนี่เริ่ม ใจบางลงแล้วนะ ใจอ่อนแล้วนะ ใจเย็นลงแล้ว ก็อยากจะนะ เรียกว่านึกถึง moment ในช่วงที่เคยมีความสุขนะ แต่อีกมุมหนึ่งนะ ก็เหมือนคนผีเข้าผีออกนะ ก็คือ8ดาบนะ ก็ยังบล็อกปิดกั้นตัวเองนะ หรือเขาพยายามที่จะบล็อกตัวเขาเองจากคุณนะ แต่มันมี Devil อยู่นะ Devil ก็คือความ ทรมานวิบากกรรม หรือว่ามีพันธสัญญาในอดีตนะ Devil ก็คือคุณกับเขาอาจจะมีบางสิ่งที่ ผูกหรือเชื่อมโยงกันไว้ทำให้ยังรู้สึกนึกถึงกันอยู่นะ5เหรียญนะเขาขาดแคลนมากนะช่วงนี้นะ ถ้าไม่ใช่เงินฝืดนะ แน่นอนเขาต้องเหงาเศร้า แล้วก็คิดถึงคุณนะ ไม่งั้นคงไม่ไปเป็นอย่างนี้นะ ถึงได้ออกมาเป็น Devil นะ มีความรู้สึก ทรมานพยายามสะกดกั้นตัวเองนะ แต่ก็ยังคงนึกถึงคุณนะ ด้วยความที่เหงานะ ไม่มีใครเติมเต็มเท่าคุณนะ Queen ไม้นะ ในตอนนี้คือ คุณนะเขารู้สึกว่าคุณก็อาจจะนะราชินีเลยนะ ก็คือแบบจะไม่แคร์เธอเท่าไหร่แล้วนะ คือถ้าเป็น Queen of Wands ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์รู้จักกันจากการทำงาน อาจจะยังไม่ได้มีสถานะนะ แล้วคุณก็ไม่ได้ สนใจอะไรมากแล้วนะกับเขานะ เพราะว่าที่ผ่านมานะ แล้วก็มี The Lover นะ ในจริงๆแล้วก็เป็นลักษณะของรักทางเลือกนะ เขาเป็นเด็กกว่าคุณได้นะ เป็น Page of Wands นะ อยากกลับเข้ามาคุยอยู่นะเนี่ย คนละเลเวลกันเลยนะ Queen กับ Page เลยนะ แต่ว่าก็จริงๆก็ไม่เกี่ยวนะ มันอยู่ที่ใจนะ มาดูนะ ทีนี้มี The Lover นะ ลึกๆแล้วก็ยังรู้สึกชอบพอซึ่งกันและกันอยู่นะ เป็นรักทางเลือกนะ มีเคมีบางอย่าง มีความหลงใหล มีแรงดึงดูดนะ มี passion นะ มีความเรียกว่าหลงพิศวาสอยู่นะ แล้วธาตุไม้ด้วยนะ เป็นธาตุไฟนะ หนึ่งดาบนะ มีความที่เหมือนเขานะ บล็อกตัวเองจากคุณ แต่ว่าใจหนึ่งก็คืออยากกลับไปมีความสุขเหมือนเดิมหนึ่งดาบนะ เหมือนเขาคิดว่าเขาจะต้องตัดสินใจนะ ให้ได้เด็ดขาดนะว่าจะตัดได้ไหมนะ ถ้าตัดไม่ได้เขาจะต้องให้ความยุติธรรม กลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณหรือเปล่านะ Justice นะเขารู้สึกว่า คุณนะเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วนะ แล้วก็9เหรียญนะในตอนนี้ ต่างคนต่างโสดก็ได้นะ หรือไม่ก็ตัวคุณเนี่ยนะโสดเลยนะ9เหรียญคือโสดสวยหรือหล่อรวยนะ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ได้สนใจความรักนะ มีแต่งานกับเงินนะ แล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ คือไม่ได้มีความรักก็อยู่ได้นะ Justice นะ ถ้าไม่ใช่เขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะ คุณอาจจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะ มีความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวหนึ่งดาบเลยนะ คุณจะใช้ตาชั่งน้ำหนักนะว่าอันไหนที่ คู่ควรหรือสมควรนะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองด้วยนะ ถ้าเขาอาจจะเคย ทำไม่ดีกับคุณนะ ถ้าเยอะนะ คุณก็อาจจะ ตัดนะ แต่ถ้าไม่ได้เยอะมากนะ อาจจะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามนะ คุณก็อาจจะนะพิจารณาชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ Devil นะ เป็นไปได้นะ ถ้าไม่ได้ว่า ดูจากตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกความรู้สึกจากคุณมากกว่านะ เพราะว่ามีความเหงาโดดเดี่ยวเหลือเกินนะ5เหรียญนะโดยปกติแล้วเนี่ย Devil จะหมายถึงการ เป็นรักซ้อนคบซ้อนนะ ถ้าคุณไม่ซ้อนเขา เขาก็เคย มีการซ้อนมาก่อนนะ แต่ตรงนี้มันมาเจอ8ดาบกับ5เหรียญเป็นไปได้ว่าเขาพยายามปิดกั้นตัวเขาเองมากกว่า จากความรู้สึกกับคุณนะที่มีต่อคุณ แต่ มันยังทำไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะไม่มีนึกถึงอดีตนะ มี The Lover ด้วยนะ ยังรู้สึกอยู่เลยนะ ก็คือ มี Temperance นี่คือแปลว่าเขานะอยากจะกลับเข้ามาแล้วนะ เข้ามาต่อรองมาประนีประนอมนะ เพราะว่าอยาก ให้มันกลับไปสมหวังเหมือนเดิมนะ เป็น10ถ้วยนั่นเองนะ เพียงแต่ว่าบางช่วงเนี่ยเขาก็พยายาม นะจะข่มใจ แต่มันก็ข่มไม่ได้นะ เพราะมี Devil เนี่ยเหมือนตัวเขาน่าจะเคยผูกพันและมีกรรมกันในอดีตนะ ก็เลยตัดไม่ได้นั่นเองนะ ทีนี้มาดู นะOracle นะ ใบแรกเลยนะสับให้ออกมาได้นะ เป็น forgiving and learning นะ เขาบอกว่าให้ยกโทษและก็เรียนรู้นะสำหรับคนคนนี้นะ As you release and heal the past you experience more love in your present moment นะ ก็เขาบอกว่า เมื่อคุณปลดปล่อยนะ แล้วก็ heal นะเยียวยานะรักษาใจตัวเองในอดีตแล้วนะ คุณจะมีประสบการณ์ใน ความในโมเมนต์นะของปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักดีขึ้นนะ Chemistry นะ คนนี้มีเคมีกับคุณนะ There is a strong magnetic attraction love นะ here นะ บอกว่ามีแม่เหล็กนะที่ดึงดูดกับคนนี้นะ อย่างเข้มแข็งเลยนะ มีเคมีนั่นเองนะ มันก็เลยนะ spark นั่นเองนะ มี Devil อีกต่างหากนะ Healing Family Issue นะเขาบอกว่า your love life benefit as you forgive your parents นะเขาบอกว่า ให้นะเยียวยาแล้วก็ปรับทุกข์นะ ในปัจจัยที่มีปัญหากับครอบครัวหรือคนของคุณนะ ในชีวิตรักนะ ข้อดีก็คือคุณก็จะได้ยกโทษให้เขาได้นะ ถ้าเคลียร์คุยกันได้นะ True Love นะ คนนี้เป็นรักแท้ด้วยนะ This is the romantic of a lifetime นะ คนนี้เป็นรักแท้นั่นเองนะ Calling in your soulmate นะ Your prayer affirmation and visualization helps bring you together นะเขาบอกว่าการที่คุณนะอาจจะไปตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานเทวสถานอะไรก็แล้วแต่นะไปมูอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะคุณหรือเขาก็ได้นะ อนาคตหลังจากนี้หรือว่าอดีตหรือเปล่านะอาจจะเคยไปขอไปมูนะ ถ้าอยากให้กลับมาลองไปขอดูนะ คุณจะได้นะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อาจจะได้กลับมาใบสุดท้ายมาเลยนะฮันนีมูนนะฮันนีมูนเลยนะเขาบอกว่า enjoy the bliss of holiday time together นะคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่ได้ไปเที่ยวนะ ได้กลับมาดีนะ หรือว่ากลับมาจอยกันเหมือนเดิมนะ ก็คืออาจจะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวด้วยกันนะ ถ้ากลับมาดีกันแล้วนะก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนั่นเองนะ ไปที่ไหนๆก็ตามนะ รวมๆเป็นประมาณนี้